FC นำเขา กราบลงตักลูกบ่าวให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน เสียงประมือสวดๆค่ะ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ เอา ว่าจะบอกเรื่องเลขโหลดปุ๊บปั๊บโหลดเนาะแม่เนาะ ฮัลโหล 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 ว้าย เพิ่นบ่เล่นนำตัวนี้ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอเสียง FC สาวหน่อยดังๆแม่จ้า ฮา โถแม่คือตัวจริงบ่ล่ะคือตัวจริงบ่นี่หรือตัวปลอม <laughs> ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วเริ่มสับสนตั้งแต่ทางเขามางานนี่แหละค่ะ มาทางลัดได้แม่ ปกติคันมาทางไงเนี่ยจากกิโลก็5 กิโลแม่นบ่แต่มาทางลัดโอ้ย แบบเซอร์ไพรส์แห้ง มากับมาผ่อนทางขยะเทื่อนี้ ทางมาของศิลปินจังใดมาทางขยะยังว่าอยู่ ขอบคุณค่ะแม่บอกหยอกกันเนี่ยจากหน่อยเนาะจ้าเนาะ อ๋อแม่มาจากบ้านน้องแซมเมื่อแรงไปบ่ค่ะแม่เมื่อแรงไปบ่ บ้านน้องไผ่ น้องมีน้องพร้อมเติมน้องให้เพื่อนพร้อมบ้านไผ่เห็นบ่ เออแม่นค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
และขอเสียงนะคะปรบมือดังๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งของเราด้วยค่ะ ทักทายสาวน้อยของเรา นี่ FC พ่อแม่ๆนะคะเอ็นดู ลูกสาวหล่านะน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ
มืออื่นหลาเรียนอยู่ไสก่อ โอ้กองหู มาน้องเงียนบ่แม่ ลืมหมดคิวงานแม่ สันดอกจังสิล่ะเดี๋ยวจังไดก็ลืมหดคนสิมานำเด้บัดนี้
อะไรนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อบอลลืมดอกนะ ติดตาม FC ไปทุกที่ทั่วแดนไทย ไปไหมไปทั่วแดนไทยไหม ไป มา เดี๋ยวให้แม่ๆกับน้องได้ทักทายกันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราได้พูดคุยกัน แล้วก็นอกจากวันนี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังเดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งมามอบโชคด้วย
บ่ทันตื่นแม่
จักหน่อยก่อนอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อขาขอบคุณค่ะแม่ขา น่ารักกัน FC น้องอุ๋งอิ๋งของเราโอ้เจ้าตัวน้อยนี่
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งได้รางวัลไปนี่เอาของขวัญมาให้พี่อุ๋งอิ๋งด้วยน่ารักที่สุดเลยอะ ทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะลูกน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยของเราวันนี้มาถึงขอนแก่นเป็นยังไงบ้างคะมาเจอพ่อพ่อแม่แม่ชาวขอนแก่น
สวัสดีค่ะ โอ้ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มาพ้อ
มาบ่อยไหมลูก
ขอนแก่นบ่คะปกติหนูก็มาดูอยู่ค่ะ แต่ว่า คือบ่ได้มาแบบจังซี่นะคะ ส่วนมากสิมาแบบ คอนเสิร์ตใหญ่จังซี่ค่ะ แบบ
ไม่ได้แบบว่าเจอกันใกล้ๆแบบนี้ใช่ไหมคะวันนี้มาถึงขอนแก่นลูกสาวล่ะดีใจขนเพลงเพราะๆมาเพียบค่ะแต่ว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยลูกสาวล่ะอย่างของเราเนี่ยยังเป็นตัวแทนของเท่าแก่น้อยนะคะที่
เป็นวงสาวน้อยใหญ่ๆแม่นค่ะ
on tour อย่างที่น้องเบนบอกไปตอนต้นเราไปทั้งโคราชอุดรร้อยเอ็ดอุบลและอาทิตย์ที่แล้วระยองมาอาทิตย์นี้ขอนแก่นนะคะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวแทนที่เท่าแก่น้อยเนี่ยตั้งใจเลือกที่จะได้เผยแพร่ความไพเราะทางวัฒนธรรมของเสียงเพลงเพราะๆแล้วก็ความสวยหนูรู้สึกยังไงบ้างที่เท่าแก่น้อยเลือกหนูเป็นตัวแทน on tour ไปด้วยกัน
ดีใจค่ะ ดีใจละกะจะบอกให้ว่า <laughs> ลากินจนว่าตอนนี้ลาบวมขึ้นแล้วเท่าแก่น้อย
เป็นเพราะอย่างค่ะลูก
เป็นเพราะว่ากินแล้วมันแซ่บค่ะ
มันแซบนี่
<laughs>
มันแซบก็เลยบวมนิดๆหน่อยๆ
แม่นค่ะ
<laughs> ปกติหนูกินสาหร่ายเท่าแก่น้อยกับอะไร
ส่วนมากแล้วสิกินกับมาม่าแล้วก็ แบบอาหารทั่วไปจังซี่นะคะ
ส้มตำไหม แซบบ่
แซ่บค่ะ
ระหว่างสาหร่ายกับอุ๋งอิ๋งใครแซบกว่ากัน
เลือกบ่ได้ค่ะ
เลือกว่าได้ <laughs> ให้ทั้งสองเนาะให้ทั้งอุ๋งอิ๋งให้ทั้งสาหร่ายเลยนะคะวันนี้เนี่ยนอกจากที่น้องจะมามอบเสียงเพลงเพราะๆให้ฟังแล้วอย่างที่เป็นบอกไปค่ะเดี๋ยวจะมีการจับแจกรางวัลด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะได้จับแจกรางวัลมอบโชคให้กับพ่อแม่แม่แฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็จะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราได้ขึ้นมาถ่ายภาพแล้วก็มามอบของที่ระลึกให้แก่กันและกันก่อนนะคะ โอกาสนี้ค่ะจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารบริษัทเท่าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนค่ะคุณวราพรกิจจารุวัฒนากูลนะคะ Department Manager of Modern Trade บริษัทเท่าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนค่ะรวมไปถึงขอเรียนเชิญคุณณัฐพงษ์ชาญอภิชัยกิจนะคะ Marketing Manager บริษัทเท่าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนนะคะ และนอกจากนี้แล้วค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของผู้บริหารบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนค่ะคุณลัดดาพรศรีทาผู้จัดการสาขาแมคโครขอนแก่นหรือคุณวีนั่นเองนะคะและก็คุณธนพัฒน์โพสีค่ะผู้จัดการแมคโครสาขานนม่วงนะคะและน้องเด็กแดงก็มาแล้วด้วยเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางด้านผู้บริหารของเรานะคะได้มอบของที่ระลึกแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ถ่ายภาพกับผู้บริหารนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่นะเดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิ๋งถ่ายภาพกับผู้บริหารสักครู่หนึ่งนะคะน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตรงกลางเลยค่ะลูกน้องเด็กแดงมองเห็นนะลูกนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเป็นภาพรวมก่อนก็ได้สักหนึ่งเซตนะคะ
มาทางซ้ายหน่อยครับทางซ้ายหน่อยน้องเด็กแดงทางซ้ายหน่อยครับ
ขยับเข้าไปด้วยกันนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ
กล้องกลางนะคะทีมงานอยู่ตรงนี้แล้วมองกล้องนะคะยิ้มหวานๆ1 2 3ค่ะ กดไลค์กดไลค์พร้อมกันทุกคนสักหนึ่งค่ะ1 2 3ขอบพระคุณค่ะและในโอกาสนี้นะคะทางด้านผู้บริหารของเถ้าแก่น้อยจะขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะให้กับทางด้านผู้บริหารของบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนนะคะแรกเริ่มนะคะเรียนเชิญคุณวีนะคะคุณรัตดาพรศรีทาผู้จัดการสาขาแมคโครขอนแก่นนะคะรับมอบของที่ระลึกค่ะ เสียงปรบมือด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ และลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญคุณธนพัฒน์โพสีผู้จัดการแมคโครสาขานนม่วงรับมอบของที่ระลึกนะคะ เสียงปรบมือด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ เอาละค่ะนะคะแล้วก็นอกจากนี้เดี๋ยวเราขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยกันนะคะจะขอเรียนเชิญ ทางด้านของพ่อพ่อแม่แม่นะคะถ่ายภาพเซลฟี่กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่กับผู้บริหารของเราด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเซตนี้ก่อนสักหนึ่งเซตละกันค่ะทีมงานเก็บภาพเซตนี้ก่อนหนึ่งเซตและเดี๋ยวให้ผู้บริหารกับน้องอุ๋งอิ๋งหันหลังนะคะ อันนี้มองกล้องกลางนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ สวยๆเลยโอเคค่ะแล้วก็เรียนเชิญท่านกลับหลังหันนะคะขยับมาใกล้ๆหน้ามอนิเตอร์ลำโพงสักนิดนึงค่ะน้องเด็กแดงกลับหลังหันด้วยค่ะลูก แล้วก็อาจจะต้อง ยองๆได้ไหมคะ นั่งยองๆคุกเข่าสักนิดนึงเด็กแดงได้ไหมคะได้ไหมลูกเอาล่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวทีมงานจะถ่ายภาพแล้วก็เห็นด้านล่างหมดเลยนะคะ ทุกคนชูเฮ่หน่อยสองนิ้วก็เฮ่ก็ได้สองนิ้วมาสองนิ้วมาสองนิ้วมา1 2 3เย่ยิ้มค้างไว้นะค คะคราวนี้ทุกท่านมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะเบนอยากจะรบกวนเปิดไฟฉายให้หน่อยค่ะเป็นทะเลดาวในเวลากลางวันโพเพนิดนึงสวยแน่นอนอ่ะเปิดไฟฉายหน่อยเปิดแฟลชกล้องหรือไฟฉายก็ได้ค่ะเปิดทุกคนเลยค่ะจะได้ภาพสวยๆเพราะว่าเราไปทุกจังหวัดเราทำทะเลดาวสวยมากขอนแก่นอย่างน้อยหน้าเราเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าสาวขอนแก่นเนี่ยสวยแล้วทะเลดาวเราต้องสวยด้วยเปิดชูขึ้นมาเลยค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆทุกคนชูเลยค่ะสวยมากนะคะโอเคทุกคนพร้อมแล้วนะคะค้างไว้นะคะ1 2 3มายิ้มวิดีโอสักนิดนึงบอกไปบอกมานะอ่ะ1 2 3อ่ะบอกไปอยากได้ไฟฉายเลยนะคะ <laughs> ทีมงานนักดนตรีของเราจะเปิดไฟฉายให้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะเสียงปรบมือให้ทุกท่านหน่อยค่ะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณผู้บริหารของเรานะคะขอบพระคุณคุณวราพรกิจจารุวัฒนกูล Department Manager of Modern Trade นะคะและคุณณัฐพงษ์ชาญอภิชัยกิจ Marketing Manager นะคะของทางด้านบริษัทเท่าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนเดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสองท่านได้พักผ่อนด้านล่างเวทีนะคะและขอขอบพระคุณทางด้านของผู้บริหาร CP บริษัท CP Extra จำกัดมหาชนคุณลดาพรศรีทาและคุณธนพัฒน์โพสีด้วยนะคะซึ่งลำดับถัดไปเรามีของมาแจกจับแจกรางวัล พี่หมอนอิงขอไม่แน่นี่บอกเป็นอย่าง เปิดยัง ไหนดูซิ เดี๋ยวเราจะจับแจกรางวัลเขาบอกว่าถ้าเกิดใครได้รางวัลจากมือที่น้องอุ๋งอิ๋งจับหมันหมานนะคะโชคดีเฮงๆตลอดปีตลอดไปแม่นไหม แม่น แม่นบอก
ไม่รู้
<laughs> อะขยับขึ้นมาข้างหน้าสักนิดนึงค่ะลูกขานี่มาอยู่ใกล้ๆพ่อแม่แม่ใครมีหางบัตรแล้วจ้าลูก
เอา ปกติเยอะกว่านี้นะไปไหนหมดละ อย่าเฝ้ากลับแม่จ้าเมื่อให้มอบความมวลให้อยู่
นี่ นี่แหละมานำกันเยอะๆเนี่ย ใครมีหางบัตรโชว์ให้ดูหน่อยค่ะไหนโชว์ให้ดูหน่อยโอเค เอาล่ะพี่พริตตี้สาวสวยของเรามาแล้วเราจะจับแจกรางวัลมอบโชครางวัลแรกเป็นสาหร่ายค่ะลูกยกลัง20ลังค่ะเดี๋ยวน้องเบนประกาศตัวเลขนะใครมีตัวเลขตามที่น้องเบนบอกนะคะก็ เดินเอาหางบัตรเนี่ยไปโชว์ที่โต๊ะเท่าแก่น้อยข้างหน้านี้เลยเดี๋ยวพี่ๆเขาจัดให้เดี๋ยวพี่ๆเขาจัดสาหร่ายยกลังให้นะคะ20รางวัลค่ะลูกน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะด้านนี้ด้านนี้ มาเลย20รางวัลโคเลโคเลคนคน เอาละอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อีก2ใบ 19 20เรียบร้อยแล้ว หวานหน่อย <laughs> มาค่ะประกาศรางวัลกันเลยค่ะสาหร่ายเท่าแก่น้อยยกลัง20รางวัลนะคะท่านแรกค่ะหมายเลข00409ค่ะ ท่านที่สอง ท่านที่สองนะคะ00294ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะต้องไปหาใหม่ไปหามา ท่านที่3 00534ค่ะ ท่านที่4 00419ค่ะ ท่านที่5 00418ค่ะ ท่านที่6 00046ค่ะ ท่านที่7 00ขออภัยค่ะท่านที่7 01438ค่ะ ท่านที่8 00489ท่านที่9 01433ท่านที่10 01436ท่านที่11 00549ท่านที่12 00486ท่านที่13 01442ท่านที่14 00282ท่านที่15 01327ท่านที่16 00289ท่านที่17 00 18อุ๊ย10 17 17 18 19เอ๊ะ ท่านที่17โอเคกลับมาท่านที่17 00047ค่ะท่านที่18 00593อันนี้19ท่านที่19 00264อันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คให้ เห็นแค่005ข้างหลังไม่เห็น จับใหม่ให้หน่อยหนึ่งรางวัลเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คส่วนที่ขาดให้นะคะจะได้ลุ้นโชคไปด้วยกัน นี่อ่ะอีกหนึ่งรางวัล00524 524นี่นะคะ20ท่านไปรับสาหร่ายด้านข้างนะคะตรงโต๊ะด้านหน้าแมคโครนะขอบคุณค่ะถัดไปค่ะเป็น ตุ๊กตา10รางวัลค่ะตุ๊กตาน้องเด็กแดง10ตัวค่ะลูกจ๋า10ตัวลูก10รางวัลมา ลุ้นรางวัลไปด้วยกันค่ะใครยังไม่ได้ซื้อสาหร่ายเท่าแก่น้อยรีบซื้อเลยนะจะได้เอาคูปองมาลุ้นรับรางวัลด้วยกันนะคะ ครบไหมลูกครบโอเคน้องถือให้หน่อย <laughs> มาค่ะตุ๊กตาเถ้าแก่น้อยตุ๊กตาน้องเด็กแดงคนแรกนะคะ00531ค่ะ ท่านที่2 00ขออภัยค่ะท่านที่2 01444ท่านที่3 00042ท่านที่4 00521ท่านที่5 00244ท่านที่6 01338ท่านที่7 00530ท่านที่8 00285ท่านที่9 00284และท่านที่10 01367ค่ะอันนี้ได้ตุ๊กตาน้องเด็กแดงนะคะไปรับได้เลยนะ ถัดไปเสื้อ20รางวัลใช่ไหมลูกใช่เอามาเลย เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งสกรีนน้องอุ๋งอิ๋งสวยๆเลยค่ะเป็น limited ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ นี่
เอ้ยพากันหันใจนี่คือพากันตั้งท่ากัน
เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าใครได้บ้าง
เขาให้เฮ็ดเล่นๆเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอย่าเฮ็ดอีหลี
ที่เสียงดังๆในบอมแมนตั๊กแตนยงโยใดๆนะคะโดรนค่ะอยู่บนศีรษะของท่านบันทึกภาพความประทับใจนี่แหละมาเสื้อยืด20รางวัลค่ะไป00052ค่ะท่านแรก01427ค่ะ01371ค่ะ01447ค่ะ01446ค่ะ01434ค่ะ01369ค่ะ00488ค่ะ01345ค่ะ01315ค่ะ00527ค่ะ01402ค่ะ00024ค่ะ01311ค่ะ00023ค่ะ00022ค่ะ00027ค่ะ01320ค่ะ00283ค่ะ01305ค่ะและ01375อันนี้ได้เสื้อ20ตัวนะคะไปรับได้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะเดี๋ยวรอบถัดไป รอบนี้หมดแล้วแต่ว่ารอบถัดไปเรามีรางวัลเงินสดมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีสาหร่ายมีเสื้อมีน้องเด็กแดงอีกเดี๋ยวแจกให้ แจกจุกๆเลยนะคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะและเดี๋ยวสักครู่อีกสักช่วงหนึ่งนะเดี๋ยวเราได้เจอกันกับบทเพลงเพราะๆที่น้องอุ๋งอิ๋งเตรียมมานะคะเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ เดี๋ยวพักผ่อนสักครู่นะลูกนะยังไม่ไปไหนนะอย่าเพิ่งเฝ้ากลับกันนะคะน้องยังอยู่นะแต่ว่าเวทีนี้จะมามอบความม่วนซิ่งกันต่อให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ม่วนนำกันค่ะกับไอ้เข็มหน่อยไอ้เข็มผู้บ่าวสุดหล่อ ไอ้เข็มผู้บ่าวสุดหล่อ
ครับที่รัก
สวัสดีค่ะไอ้หล่อไหมคะหล่อไหมคะ
สวัสดีครับ
คือเงียบทันละเอาใหม่เอาใหม่หล่อไหมคะหล่อไหมคะ หล่อคักคักแน่ หล่อคักคักแน่อ๋อ เดี๋ยว
ดีใจหลาย
ดีใจหลายเออ
<laughs>